สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเด็กชายนรัตพลก็แม่งเราจะมาเล่นเกมรถไฟนะครับ ซึ่งเราไม่ได้เล่นนานแล้วนะครับ วันนี้จะมาเล่น แต่ผมตกใจกับสิ่งที่เจอนะครับ รถไฟอัปเกรดใหม่นะครับ สองคัน ไม่เฉพาะสองคัน ยังมีอีกนะครับ ด่านอื่นนะครับ โอ้เป็นอะไรที่น่าทึ่ง ผมลองเอาสักหนึ่งคัน อ่า ได้ไหมอ่ะ ก็บอกว่าเอาตู้ก่อน แล้วค่อยรถไฟ ไม่ได้สิ เออ เอาตู้ก่อนนะครับ รถไฟสิบ นี่ ลองดู เป็นรถไฟแบบใหม่นะครับ นี่ เห็นไหม เท่มากนะครับ ดูซิว่าเสียงจะยังไง นี่ผมไม่ได้เล่นนานนะครับ แบบว่าโอ้โหสมจริงกว่าเดิม ดูเสียงเครื่อง สะท้อนด้วย เฮ้ย โอ้โหยเท่จัด โอ้โห เฮ้ย เท่จัดว่ะ โอ้โห เฮ้ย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 เดี๋ยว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 ผมต่อปิดต่อปิดถอยหลังแป๊บถอยหลังแป๊บ โอ้รถไฟที่สวยจัดประหลัดเลยนะครับผู้ชม บอกก่อนเลยนะครับ ราคาไม่เคยเปลี่ยนเลยสักคันหนึ่ง เสียงก็จะท้อนด้วยนะครับ เดี๋ยวค่อยดูเสียงสะท้อนแล้วกันนะครับ เฮ้ยดีมากเลยนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูคันใหม่อันนี้ก็คันใหม่นานแล้วนะครับ สงสัยน่าจะจอดไปสิบปี อ่าจอดรถกันก่อน ดูสิ เท่จัดนะครับผู้ชม ใครเคยเล่นบ้างนะครับ ผมก็เคยเล่นนะครับ นานแล้วนะครับ ที่ผมจามด้วยนะครับ ตอนนั้น ช่วยพี่ที่ผมทำนะครับ นานแล้วนะครับ โควิดก็มีนะครับ โอ้ยดูสิผู้ชม ถ้าผมฟังดีๆเหมือนเสียงสกูตเตอร์ไฟฟ้าเลยนะครับ ผู้ชม เสียงเหมือนรถสกูตเตอร์เลยนะครับ เสียงอย่างเจ๋วนะครับ เดี๋ยวผมทดสอบดูก่อนนะครับ โอ้โห เดี๋ยวลองดูก่อนนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับ ฮ้ย เท่จัดประหลัดโบเจมแมวเลยผู้ชม นอนนอนเอาไปไหนแล้วเดี๋ยวไปดูคันใหม่กัน เมื่อกี้ผมหัดพูดภาษาใต้นะครับโอ้โหก็ถูกมากมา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 อย่านอกเรื่อง เดี๋ยวเรามาด่านใหม่อ่าด่านนี้ แล้วไหนล่ะ ผิดเหรอผิดผิดผิดขอไปอ่าตรงไหน ด่านนี้ไหม ไม่ใช่ด่านแรก อ่ะ ด่านแรกแน่นอนนี่ไงมันก็จะโผล่มาให้เราอ่ะนี่ไง นี่แบบใหม่ก็จะมาเลย อ่ะนี่นี่น้องๆดูนะครับโอ้โห นี่ นี่ นี่นะครับตู้นี้นะครับแล้วก็ ตู้นี้นี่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  นี่ เป็นตู้รถไฟแบบใหม่เดี๋ยวผมลองทดลองดูก่อนนะครับดูดู อ่ะเราเอาคันไหนที่ราคาถูกหนึ่งโนเกีย เอาราคานี้ดีกว่า เฮ้ย มันทำได้เหรอ เอาตู้ตามเลยดีกว่านะ เออเอาตู้ตามเอาตู้ตู้อะไรอ่ะ นี้แล้วก็ ลองดู อันนี้ว่าจะได้ไหม ลองดูสิ สุดประ ประจัดโบเลยผู้ชม อันนี้ไม่ใช่ใหม่นะครับ กันหน้านะอันนี้น่าจะใหม่นะครับเพราะว่าก็ไม่เคยเห็น ว้าว นี่เลย เข้าได้แต่ว่าเราต้องใช้บั๊กในให้ประโยชน์ เฮ้ยเฮ้ยได้ว่ะ โอ้โห เจมแมว แมวอะไรมันเจ็มขนาดนี้ใช่ แมวไม่เคยเจ็มแล้วเราลองนั่งตู้นี้ดีกว่าออกโอ้โห เฮ้ย ก็จะสุดหลาด เกมนี้ ถ้าว่าไปอยู่ในกลุ่มนู้นนะครับผมพาขับ ตัวผู้ชมไปเลย ขั้นขั้นตอนแรกเราเชื่อมบลูทูธไว้ก่อนนะครับพอเราเชื่อมบลูทูธโอ๊ยนั่นมันลำโพง เป็นอะไรที่ดีมากเลยนะครับผู้ชม โอเคผู้ชมพร้อมเวลาไปเที่ยวไหมไป ไปเลย อ่ะเดี๋ยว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 รถไฟจ๋ารถไฟจ๋าทำไมตู้มันไม่เดิน รถไฟไปสวรรค์กติแล้วถอยหลังถอยหลังรถไฟถอยหลัง เวลาถอยหลังนะครับอย่างเสียวๆถอยเบาๆหน่อย เออว่าทำไมไม่พาผมไป อ่าถอยประมาณนี้แล้วก็ถอยอีกประมาณนี้ ถอยอีกจอด อ่า ไปเลยโอ้ ไปแล้ว โยโฮ เจมแมวจัดๆเลย เย้ วู้ฮู้ สนุกมากเลย วู้ฮู้ ว้าว เดี๋ยวถ่ายรูปไว้ก่อน ถ่ายรูป ถ่ายยังไง เราขออนุญาตถ่ายก่อนนะครับ ถ่าย ถ่ายยังไง อ๋อ กด มันทำไม่ได้ ขออภัย โอเค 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 เก็บภาพไปแล้ว วู้ สุดยอดมาก นี่นะครับถ้านั่งแบบนี้คือสุดยอด นี่ถ้าเล่นออนไลน์ได้คือสนุกมากเลยนะครับ สนุก นี่ โอ้ เอา เดี๋ยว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  ไม่ โอ้โห มาจุดตรงนี้ โอเคก็ขอลานะครับ สุดยอดมากเกมนี้ บายบาย กด